สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้มาเจอกับเกมตัวของถังซานนะครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่กันที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆนะครับไปทำตัวของออฟแดงกันนะครับก็จะเป็นตัวของกระดูกนะครับก็ห่างหายกันไปนานนะครับเพื่อที่จะดันพลังขึ้น มุ่งสู่400ล้านนั่นเองนะครับก็ต้องมาทำทุกอย่างนะครับก็เดี๋ยวผมจะมาทำตัวของเซตโจมตีนั่นเองนะครับเพราะว่าเซตที่เหลือเนี่ยก็น่าจะโอเคละนะครับใช้ไปแบบพลางๆก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มทำตัวของเซตโจมตีไปเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวของรองเท้าก่อนนะครับรองเท้านะครับก็ยังไม่มีคู่ใหม่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะก็เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าออฟแดงเนี่ยมันจะออกนะครับก็ถ้าออฟแดงเนี่ยออกนะครับก็เดี๋ยวผมจะไปทำชิ้นอื่นต่อนั่นเองนะซึ่งงบเนี่ยผมก็มีอยู่ประมาณ 5,000 แต้มนะครับไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะได้สักกี่ออฟนะครับเดี๋ยวมาเริ่มจากตัวของออฟสีทองก่อนเพราะว่าตัวของออฟสีทองเนี่ยเป็นหน่วยใช่ไหมนะครับก็เดี๋ยวผมจะล้างออกให้หมดเลยนะครับมาครับก็ครั้งละ30แต้มนะครับสูงสุดเนี่ยก็50แต้มนะครับไปนะครับยาวๆเลยนะ สีม่วงนะครับสีทองนะสีทองเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับก็เอามาก่อนละกันนะครับ โอเคพลังเพิ่มมาประมาณ 190,000 เลยนะครับต่อมาก็เป็นตัวของออฟนี้ มา เปลี่ยนให้หมดนะครับผม ถ้าได้สีแดงมาโอ้มาไวโอเคครับผมแบบนี้โอเคเลยโอ้โหดูพลังเพิ่มดิทุกคน <laughs> โอ้ยพลังเพิ่มเกือบล้านน่ะนะครับเนี่ยแหละนะครับความสามารถของออฟแดงเนี่ยคือมันตึงมากนะครับผมก็ทุกคนลองนึกสภาพนะว่าถ้าเราแบบว่าทำครบแบบว่าทุกชิ้นนะครับประมาณ5ออฟใช่ไหมโอ้พลังเพิ่มมาเท่าไหร่นะครับของนี้น่าจะตึงจัดนะครับก็ต่อมานะครับเป็นออฟข้างล่างนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะผมได้ออฟแดงแล้วนี่ใช่ไหมนะครับก็เดี๋ยวเริ่มทำตัวของชิ้นอื่นต่อนะครับลองดูนะครับว่าอันไหนที่เราควรจะเปลี่ยนนะ โอ้โหมันก็จริงๆคือสวยงามเกือบหมดนะ เป็นตัวของมือแล้วกันนะครับเพราะว่าตัวของมือเนี่ยคือเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับประมาณ 1.8 มาครับผม ก็ลองสุ่มไปนะครับ เผื่อมาอีก อ้าวมาอีกแล้วทุกคนนะครับโอ้โหถือว่าสวยงามมากนะครับก็พลังก็จะเพิ่มเยอะนะอันนี้นะครับเพิ่มมาเกือบ 400,000 นะครับผมนะโอ้โหพลังนี่คือจะขึ้น 400,000 เลยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ 400,000 400 ล้านนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับได้มือละต่อมาเป็นมือข้างขวากันบ้างนะครับก็มาครับ 3% จัดไป ครั้งนี้มาดีนะทุกคน เสียยังไม่ถึง 1,000 แต้มเลยนะครับมาถึงประมาณ2ออฟละ ก็โอเคอยู่ ไปครับ โอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ก็เปอร์เซ็นต์เยอะนะครับเอามาก่อนโอ้โหบวกอะไร 40% ไม่รู้โอ้โห ทุกคนพลังแม่งเพิ่มเยอะจัดอะนะครับเกือบ 500,000 นะ เอาเรื่องนะ เผลอๆนี่คือ400 ล้านได้นะครับทำเป็นเล่นไป โอ้โหมาอีกแล้วนะครับวันนี้มันมาแบบรัวๆเลยอะวัดของผมนะนี่เพิ่มอีกประมาณ 500,000 นะครับก็ตึงจัดนะครับผม ส่วนที่เหลือผมยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับแล้วก็เป็นรองเท้านะครับรองเท้าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้างล่างก่อนนะครับรองเท้าเนี่ยเราเพิ่งได้ออฟแดงไปนะครับก็ไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่า มาอีกนี่คือตึงจัดเลยนะ ทำเป็นเล่นไปนะครับ ออฟสีทองก็ได้นะแต่ว่าขอเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะๆไม่ว่ากันนะครับไอ้สีทองเมื่อกี้นี่คือ 19% นะครับแสดงว่าเกือบจะเป็นสีแดงเลยนะครับถ้างั้นอ่ะอีกนิดเดียวนะครับ เสียดายอยู่เหมือนกัน มาไหม ออกอีกหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับ50ก็ไม่เป็นไรนะ โอ้โห อันนี้น่าจะต้องพักหรือเปล่านะ อันนี้คือหมดไปเยอะนะครับนี่เหลือ 2,300 แล้ว 2,200 ละเพราะว่ากดทีละ50อ่ะ เจ็บอยู่นะ โอ้โหไม่ออกนะทุกคน คือมาดีแล้วว่ะเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าดวงผมเนี่ยน่าจะหมดละ ก็เดี๋ยวผมจะกดไปเหลือประมาณสัก 1,000 นะครับก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนคู่นะโอเคนะครับไม่ได้นะ ต่อมาเป็นรองเท้าข้างล่างนะครับก็ เริ่มจากตัวของออมนิรันไป เผื่อออกมาอีกไหม ถือว่าได้เยอะแล้วนะครับกำไรมากนะครับคลิปนี้ คุ้มๆนะ อันนี้ก็ น่าจะไม่ออกหรือเปล่านะครับดูจากทรง โอ้โห โอ้โหออกมาเป็นสีทองนะครับแต่ว่าเป็นหน่วยไงเป็นหน่วยคือมันได้น้อยอะนะครับ เอาเปอร์เซ็นต์ดีกว่า หมดละนะครับก็ภายในประมาณ 5,000 แต้มนะครับก็ถือว่ากำไรมากนะทุกคนนะครับเพราะว่าผมพลังเพิ่มมาเยอะมากเลยอะนะครับ ออฟแดงเนี่ยเราได้มาประมาณ3ออฟได้มั้งใช่ไหมนะครับยังไงก็กำไรมากนะครับก็เดี๋ยวเรามาอัพดาวเลยแล้วกันนะครับก็ใช้ยาวๆนะเดี๋ยวผมจะไปอัพมือก่อน นะครับเพราะว่ามือเนี่ยเราอัพมาเป็น3ออฟแล้วไง มา ก็คงใช้ยาวๆแหละนะครับผม ไป โบบาหน่อย5ดาว พลังเพิ่มมาอีกเยอะเลยนะครับโบ๊ะ ตันนะครับก็ สิ้นสุดอยู่ที่ประมาณ391ล้านนั่นเองนะครับโอ้ ถือว่าโอเคนะครับได้มาหลายล้านเลยนะครับก็ไม่แย่นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปสุ่มกาชาอีกไงนะครับกาชาอีกประมาณเกือบ400ใบอ่ะนะครับเป็นกาชาที่ สะสม คู่มือวิญญาณนะครับตรงนี้นะครับก็น่าจะได้พลังมาอีกประมาณหลายล้านอยู่นะครับก็อาจจะขึ้น400ล้านได้นะครับมันขาดอยู่ประมาณ9ล้านหรือเปล่าเอ้ย90ล้านใช่ไหมนะครับขาดอยู่ประมาณ90ล้านนะครับก็น่าจะมีโอกาสขึ้นได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวต้องไปลุ้นดวงอีกทีหนึ่งนะครับว่า เราจะสุ่มสีทองได้เยอะหรือเปล่าก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจให้ผมในทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนสวัสดีครับ